อ่ะเป็นไงวันนี้มาร่วมงานกับPraewMeetAndRead
วันนี้เรียกว่าเราจะได้มาเจอแฟนคลับประมาณ 200 กว่าคนที่นี่ครับ
ครับผมจริงๆก็เป็นงานเกี่ยวกับการแบบแชร์มุมมองต่างๆในการอ่านหนังสือครับผมจริงๆก็เราก็ไม่ค่อยได้มีงานแบบนี้สักเท่าไหร่แบบแชร์ความคิดต่างๆครับผมก็
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกอยากทำงานแบบนี้เยอะๆเหมือนกัน
คือรู้สึกว่าผมเนี่ยตรงมากผมอยากนั่งคุยนานๆ ซึ่งวันนี้ผมคิดว่าแฟนๆน่าจะได้รับฟังความคิดเห็นจากผมเป็นอีก mood อารมณ์หนึ่งคิดว่าใน mood นี้อาจ จะไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนบ้าง เพราะว่าที่อื่นแบบเวลาไม่พอหรือว่าอะไรแต่ว่าที่นี่ผมคิดว่ามีเวลาเพียงพอแล้วก็เดี๋ยวมีเล่นเกมกันอีก ซึ่งเวลามีเยอะแยะมากมายมากในวันนี้ครับ
เออแล้วอย่างพี่เจตคนกลางนี่ยังอยากแนะนำให้แฟนๆอ่านหรือเปล่า
โอ้ยอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
อัน นี้ทุกคนต้องอ่านอยู่แล้วครับผมก็พี่เจตคนกลางนะครับก็ฝากด้วยนะครับผม
อืมเอางั้นฝากแฟนๆให้หน่อยสิสำหรับงานนี้
ครับยังไงก็ฝากงาน PraewMeetAndRead กับติวเตอร์ยิมด้วยนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาสนุกพร้อมกันนะสำหรับแฟนๆที่มาถึงที่นี่แล้วนะแล้วเดี๋ยวกำลังลงทะเบียนแล้วเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนครับ
ใช่แล้วครับเราก็จะมีเวลาแบบยาวนานมากที่จะได้ร่วมพูดคุยกับทุกคนนะครับแล้วก็มีกิจกรรมสนุกๆที่ได้ทำกับทุกคนด้วยครับผม
ใช่แล้วครับงานดีๆแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีง่ายๆนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเต็มที่แน่นอนครับอาทิตย์หน้าใน EP 3 แล้วนะฮะซึ่งเส้นเรื่องตอนนี้กำลังจะเริ่มอยู่ในคอนโดพี่เจตแล้วนะฮะใน EP 3 หลังจากที่ทุกคนได้เห็นตัวอย่างคร่าวๆนะฮะว่าแบบมีการอยู่บนห้องนอนต่างๆทำกับข้าวอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะเริ่มเป็นเส้นเรื่องที่ชีวิตคู่มากขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เอ้ย เรียกว่ามี moment ได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นดีกว่า
ยิม spoil แล้วนะ
ใช่ใช่ตามเขาเลยครับ
ครับผมก็ตั้งแต่ EP 3 ไปก็อย่างที่ทุกคนเห็นใน EP 2 ก็น้องไม้จะได้ไปอยู่ในห้องพี่เจตแล้ว แล้วก็พอตื่นมาอยากให้ทุกคนรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างใช่แล้วก็เรื่องราวหลังจากนี้ก็คือไม้จะได้อยู่กับพี่เจตมากขึ้น ก็คือไม้จะได้เรียนรู้พี่เจตมากขึ้น ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องไม้ด้วยนะครับในการจีบพี่เจตคนนี้ครับผม
แต่พี่เจตจะเริ่มรู้ตัวแล้วใช่ไหม
อันนี้เนี่ย มันพูดแล้วแต่มันไม่มีเสียงออกมาครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันผมบอกแล้วแต่มันแบบเสียงมันไม่ออกฮะ
โอเค
คือ ต้องรอติดตามครับ
โอเคค่ะติดตามทุกวัน
ทุกวันศุกร์ 4 ทุ่ม 15 ที่ช่องวันนะฮะแล้วก็ดู uncut ได้ที่ iQIYI กับดูย้อนหลังได้ที่ Mandee Channel 5 ทุ่ม 15 เท่านั้นนะครับ
โอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ทางนี้ไปก่อน